สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มากับจ่าหลอดนะครับ มายามเบ็ดนะครับ ฝนรินทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการยามเบ็ดกันนะครับนี่กำลังนั่งรถไปนะครับ เขียวนะครับ วันนี้ เขียวแบบชุ่มฉ่ำฝนเพิ่งหยุดนะครับ ตอนนี้เวลา8โมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเพิ่งออกมาจากบ้านนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดนะครับ ครับเราจะเข้าไปตรงคลองอีสานเขียวนะครับ เส้นทางไปยามเบ็ดนะครับ นี่ครับจะเห็นบรรยากาศของความชุ่มฉ่ำ เส้นทาง ทางโบราณทางโบราณนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับพาท่านผู้ชมมา ยามเบ็ดยามเบ็ด โอ้เละ โอ้แห้งดีเว้ย แรงดีนะครับ โอ้ซาเล้งซาเล้ง รถพ่วงรถพ่วง คลองอีสานเขียวครับ นี่ครับเราเดินผ่านตรงเตาถ่านพอดีนะครับ นี่คือที่ผมเคยมาถ่ายคลิปนะครับนะติ๋มนะครับ มนุษย์รูนะครับ เราก็เส้นทางการไปยามเบ็ดนะครับ นี่จะเห็นเตาถ่าน ครับเราเดินไป อีกนะครับเพราะว่ารถเข้าไม่ถึง มันเป็นโคลนมากนะครับนี่ครับทางที่เราไปยามเบ็ดนะครับ เอาละครับยามไปก่อนละ ใส่ไว้ในคลองแบบนี้ปีที่แล้วผมก็มานะครับ ปีนี้ก็ มีโอกาสได้มานะครับ ตื่นพอทันพอดี
ไม่ใช่
มันสายแล้วนะครับ8 โมงกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะ
น้ำขึ้นเลย
ฮะ
น้ำขึ้น
น้ำขึ้น
เห็นบ่
โอ้ผักตบผักตบ น้ำเยอะขึ้นนะครับ
ฝนตก
ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนะครับ น้ำขึ้น จะได้ไหมนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปแบบนี้นะครับ การหาอยู่หากินนะครับ
นี่ใช่เลย เธอยังมันขาดข้างไปแล้วไงบ่รู้ตัว
โอ้มันขาดไปหมดนะครับนี่ เซียนหลอดบอกขาดไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันสาย
หลุด
มันหลุดไปเพราะว่ามันสายนะมันดิ้น
นั่นเห็นบ่
เห็นมันพลาดนี่โอ้ครับ ฝนเพิ่งหยุดก็เพิ่งออกมาสายนะครับ8 โมง มายามเบ็ดนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆ จะได้สักตัวไหม
นี่ไม่ใช่ว่า
มันขาดหมดนะครับ มีแต่คนบอกว่ามันจะขาด มันหลุดหมดแล้วครับ โอ้ปลานะครับ นี่ครับมันขาดนะครับเนี่ย มันดึงเบ็ดไปแล้วแต่ว่ามันหลุดนะครับ เพราะว่าเราออกมาสายนะครับฝนตก
แม่นบ่ ปลาคอขึ้น
เนี่ยหลุดไปแล้วนะครับ นี่ครับต้นข้าวแถวนี้นะครับ
เปลี่ยนมาเป็นไหมล่ะมาเป็นตู้
เป็นยังบางไปมาหน่อยป่ะ
เป็นตู้เป็นตู้
โอ้มันตู่มันบกคม
โอ้ ใกล้
ไป
อย่างนี้เหรอหมื่นเลย
<laughs> จ้าเราเดินดีๆเด้อลื่น
อู้น้ำไหลทั้งประเทศนะใส่เบ็ด และคุณเลย
ดูความชุ่มฉ่ำหลังฝนตกไม่ถึง5 นาทีนะครับที่เราออกมานี่ฝนหยุด อู้ นี่นะครับ การหาอยู่หากินกว่าจะได้มานะครับ บางคนก็หาง่ายบางคนก็หาไม่ได้นะครับ
เขามาเกี่ยวหญ้าวะนี่
เกี่ยวหญ้าที่นี่ นี่ครับเขียวๆ โดนนะครับโดนนะครับอ้าว <laughs> โอ้
นี่ไงปลาเสือมครับ
ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาเนื้ออ่อนตัวเล็กๆนะครับ อ่ะถือว่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับอ่ะ <laughs> เอาอย่างน้อยก็ติดเบ็ดไปหน่อยนะครับ ปลาเนื้ออ่อนยังมีนะครับอย่างนี้นี่นะครับถ้าใส่ในคลองก็จะมีปลาเนื้ออ่อนแบบนี้นะครับ
ลุยนะเขาไปแบบ
บ่ ถอดรองเท้าบ่
เขาไป
ถอดไปนี่เนาะ เอาละครับเราจะลุยไปดูนะครับ
เฮ้ยบ่จัก
เหลือไม่เยอะนะครับ โอ้โห อ้าว บรรยากาศหลังฝนตกนะครับก็การหาอยู่หากินนะครับคลิปที่แล้วก็ พี่ลังสลิดนะครับมีก็มาเจอจ่าหลอดเป็นเซียนอยู่แถวบ้านนะครับ
น้ำไหลแห้งอยู่ อุ้ยนี่เล็กตัวนึง
เอาอันนี้ก็เป็นปลาอะไร
โอ้ปลาเสื่อมใหญ่ครับ
โอ้ นี่ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้อู้ โอ้โห8 โมงแล้วมายามเบ็ดนะครับ เมื่อคืนไหนมาบ่ เมื่อคืนไหนมาบ่
มา
โอ้เมื่อคืนก็มานะครับเมื่อคืนไหนบ่
ปลาขาวปลาโหลดปลาไหล
บ่จักโต 4-5 ตัวนะครับได้ปลาไหล นี่กับปลามันกินตลอดเลยแต่ว่า เรามาสายขาดเลยตัวนี้
บ่ขาด
โอ้นึกว่าขาดนะครับ
มันบ่ถือ
ไปบวกกับเมื่อตอนเมื่อคืนด้วยนะครับได้กับข้าวนะครับ ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรผสมกันนะครับเติมกันเมื่อคืนก็ได้ไปแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเห็นฝนตกนะครับก็เลยออกมา ยามเบ็ดกับจ่าหลอดนะครับ
ปลาของดิ
ปลา
ปลาของมันมาเลย นี่เลย โอ้ เฮ้ยสองหลัง
จ่าหลอดเขาจะหากินทั้งปีตรงนี้นะครับ มีลุงแจ้งมีจ่าหลอดนะครับมี หลักๆนะครับของหมู่บ้านเพื่อจะไปตึกแหตึกปลา ตอนหน้าแล้งนี่หาอยู่หากินตลอดทั้งปีนะครับ ชีวิตบ้านนอกนะครับ นี่หนึ่งคันนะครับ
ไป
กลับทางเก่า
กลับบ้านในสองตัว
โอ้ สรุปว่าครับ เราก็ได้ปลาแล้วนะครับ สองตัว ดีนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่นะครับ ปลาเมื่อวานเราได้ปลาช่อนนะครับ วันนี้ก็ได้ปลา เช้ามาก็ได้ปลาเนื้ออ่อนนะครับ หรือว่าปลาเสื่อม บ้านผมเรียกปลาเสื่อมนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ หลังฝนตกทั้งคืนนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ กลับกัน ครับ กลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชม ก็พามายามเบ็ดด้วยกันนะครับ สำหรับบรรยากาศเช้านี้เวลา 8 โมงเช้าในวันที่ฝนตกนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ